ถ้าสติที่เป็นสติปัฏฐานระลึกกายว่ายังไง ระลึกว่ากายเป็นอสุภะอันนี้โดยสรุปโดยสาระนะ ระลึกเวทนาว่าเป็น ทุกข์ ระลึกธรรมะว่าเป็น อนัตตาระลึกจิตว่า ไม่เที่ยงอันนี้หมายความว่าถ้าสติภารกิจของสติเต็มเปี่ยมแต่ถ้าเบื้องต้นของสติล่ะ สติจะแยกแยะอะไรได้ออกบ้าง แยกว่านี้กุศล นี้อกุศล นี้ธรรมดำนี้ธรรมขาวนี้มีโทษนี้ไม่มีโทษนี้ให้ผลเป็นสุขนี้ให้ผลเป็นทุกข์นี้ควรเจริญนี้ไม่ควรเจริญ อันนี้คือสติเบื้องต้นเลยนะ นั้นถ้าศึกษาธรรมะไม่ดีเนี่ยสติมาจะแยกนามรูปอย่างเดียว โดยที่ไม่รู้แม้กระทั่งว่า อะไรเป็นธรรมมีโทษอะไรไม่มีโทษอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลคืออยากกระโดดข้ามมาเจริญทิฏฐิวิสุทธิเลย เพราะฉะนั้นคำว่ามีสติเนี่ยนะสติตัวนี้เป็นเหตุให้เจริญศีลวิสุทธิได้ถ้าไม่มีสติเป็นต้นให้ดีนะรักษาศีลไม่ได้หรอกถ้าสติสัมปชัญญะไม่ดีอบรมเมตตาเป็นต้นไม่ได้หรอกเจริญอสุภะไม่ได้หรอกทีนี้ถ้าคุณธรรมเบื้องล่างฐานไม่ดี สติที่จะมาแยกแยะขันธ์ธาตุอายตนะนามรูปสัจจะปฏิจจสมุปบาทเป็นต้นก็ไม่ใช่ฐานะ มันสติตัวนี้จึงสำคัญมากมันพระองค์ตรัสว่าอาหารของสติสัมโพชฌงค์คือ โยนิโสมนสิการในธรรมดำธรรมขาวธรรมมีโทษธรรมไม่มีโทษเป็นต้นเนี่ยนะ สติที่ระลึกตั้งมั่นได้อย่างนี้นั่นแหละเป็น อาหารที่ดีของ สติสัมโพชฌงค์ ฉะนั้นคนที่มีสติเนี่ยถ้าจะกล่าวว่าคนที่มีวิจารณญาณอย่างดีก็ไม่ผิด มันก็ปัจจัยแห่งกุศลนี่ต้องกำหนดให้ชัดเจนเลยนะการรู้ปัจจัยแห่งกุศลเพื่ออะไร เพื่อการเจริญเพื่อการอบรมให้มีขึ้นเราทั้งหลายที่ยังอยู่ในโอคะ ห้วงแห่งโอคะห้วงแห่งตัณหามานะทิฏฐิห้วงแห่งบาปแห่งอกุศล อย่ารังเกียจปัจจัยแห่งกุศลธรรมทั้งหลาย ดังที่กล่าวว่าปัจจัยแห่งกุศลธรรมทั้งหลายนะ มองไกลๆหน่อยคืออะไรคือการ อยู่ในปฏิรูปประเทศที่สมควรในสถานที่ที่สมควรเอาแค่ไหนประเทศไหนจึงสมควร ประเทศที่สามารถคบสัตบุรุษได้ถือว่าประเทศที่สมควร เพราะสามารถคบสัตบุรุษภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทั้งหลาย เมื่อได้อยู่ประเทศตรงนั้นแล้วได้คบสัตบุรุษได้ที่ตรงนั้นเรียกว่าปฏิรูปประเทศ เมื่ออยู่ในปฏิรูปประเทศได้คบสัตบุรุษประโยชน์ของการคบสัตบุรุษเพื่อ เพื่อฟังพระสัทธรรม เพื่อฟังพระสัทธรรมการฟังพระสัทธรรมเนี่ยนะเพื่อประโยชน์อะไร เพื่อจะได้โยนิโสมนสิการ โยนิโสมนสิการนี่เป็นเหตุใกล้แห่งกุศลธรรมทั้งหลายเป็นเหตุใกล้แห่งทานกุศลเป็นเหตุใกล้แห่งศีลกุศลสมาธิกุศลภาวนากุศลปัญญากุศลเป็นต้น อันนี้คือการกำหนดปัจจัยที่เป็นอาสาธารณะใช่ไหมเพราะว่าโยนิโสมนสิการเนี่ย เฉพาะเป็นปัจจัยแก่กุศลเท่านั้น ธรรมที่มีประการตรงกันข้ามเป็นปัจจัยแก่นามที่เป็น อกุศล ข้อแรกคืออะไร ไปอยู่ในที่ที่ไม่ดีไปอยู่ในประเทศที่ไม่สมควรอยู่ในภาวะสงครามและใครเจริญกุศลได้เก่งมากนะ ประเทศที่มีสงครามเนี่ยนะรบกันหันแหลกไปหมดเนี่ย ยากนะ แค่เด็กๆมันทะเลาะกันนี่พ่อแม่กับกุศลไม่ค่อยเจริญแล้ว ทีนี้ต่อไปการคบอสัตบุรุษ คบอสัตบุรุษอสัตบุรุษเป็นยังไง คนที่มากไปด้วยการล่วงอกุศลกรรมบท10นั่นแหละเรียกว่าอสัตบุรุษ แล้วเกี่ยวข้องไม่ธรรมดาต้องไปนั่งฟังอสัตบุรุษพูดให้ฟัง อสัตบุรุษเนี่ยนะเจ้าจะชมปาณาติบาต ชื่นชมอทินนาทานชื่นชมกาเมสุมิจฉาจารชื่นชมมุสาวาทชื่นชมปิสุนาวาจาชื่นชมสัมผัปปลาปะชื่นชมพุทธวาจาชื่นชมอภิชฌาชื่นชมพยาบาทและชื่นชมต่อ มิจฉาทิฏฐิชื่นชมต่อมิจฉาทิฏฐิเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ไปฟังถ้อยคำเหล่านั้นอโยนิโสมนสิการก็จะคล่องเราก็จะซ่องเสพสิ่งเหล่านั้น เมื่อชำนาญในสิ่งเหล่านั้นมากขึ้นมากขึ้นเราก็พร้อมที่จะเจริญอกุศลนั้นๆได้ทันที สมมติถ้าใครจะทำปาณาติบาตสักหนึ่งครั้งเนี่ยนะถ้าสาวหาปัจจัยแล้วจะได้ครบสูตรเลย ว่าทำไมเราจึงฆ่าสัตว์ในตอนต้น ในตอนแรกที่เราฆ่านะ ทำไมจึงฆ่ามา เพราะเราได้ฟังได้เห็นพฤติกรรมที่เกี่ยวกับการฆ่าเราได้รับการแนะให้ฆ่าหรือได้เห็นเขาฆ่าเราจึงเจริญรอยตามเขา ตอนแรกก็เป็นสสังขาริกก่อนใช่ไหมตอนหลังอสังขาริกเองเลย นะเขาชี้ครั้งเดียวพอแล้วที่เหลือเป็นเองไม่ยาก อันนั้นคือปัจจัยของอกุศลธรรมทั้งหลายเกือบทุกเรื่องเป็นอย่างนี้หมดเลยอกุศลใดที่เราล่วงไปเนี่ยก็เกิดจาก ไม่ได้อยู่ในปฏิรูปประเทศเพราะไปคบอสัตบุรุษแล้วก็ฟังอสัตธรรมคือฟังสิ่งที่ไม่ใช่สัตธรรม ฟังสิ่งที่ไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยต้องไป เจริญอกุศล การรู้ปัจจัยแห่งอกุศลนี่สำคัญมากในนิวรณ์บัพพะนี่แสดงไว้ชัดเจนเลย นะแสดงเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยของอกุศล ฉะนั้นคนที่จะรู้อกุศลจะต้องรู้กฎเกณฑ์ปัจจัยของอกุศลเป็นอย่างดี เช่นเมื่อกามฉันทานิวรณ์มีอยู่ณภายในก็รู้ชัดว่ากามฉันทานิวรณ์มีอยู่ณภายในเมื่อกามฉันทานิวรณ์ไม่มีอยู่ณภายในก็รู้ชัดว่ากามฉันทานิวรณ์ไม่มีอยู่ณภายในกามฉันทานิวรณ์ที่ยังไม่เกิด จะเกิดด้วยประการใดรู้ชัดประการนั้นด้วยกามฉันทานิวรณ์ที่ละได้แล้วจะไม่เกิดต่อไปด้วยประการใดก็รู้ชัดประการนั้นด้วยกามฉันทานิวรณ์ที่ละได้แล้วจะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปด้วยประการใด ก็รู้ชัดประการนั้นด้วย มันก็ถือว่าเป็นผู้ที่รอบรู้ในปัจจัยของอกุศลเป็นอย่างดีรอบรู้ปัจจัยของอกุศลเป็นอย่างดี รอบรู้ปัจจัยของพยาบาทนิวรณ์รอบรู้ปัจจัยของถีนมิทธนิวรณ์รอบรู้ปัจจัยของอุทธัจจกุกุจจานิวรณ์รอบรู้ปัจจัยของวิจิกิจฉานิวรณ์ว่านิวรณ์เหล่านี้ที่ยังไม่เกิดจะเกิดด้วยประการใดก็รู้ชัดประการนั้นด้วยที่เกิดขึ้นแล้วจะบริบูรณ์ ไม่ต้องให้มันบริบูรณ์นะเพราะว่านิวรณ์บริบูรณ์นี่ถ้าอะไรบริบูรณ์รู้ไหม วัตตะบริบูรณ์แต่หมายความว่าถ้ารู้นิวรณ์อย่างนี้แล้วจะละมันได้ยังไงก็รู้ชัด ประการนั้นด้วยรู้ชัดประการนั้นด้วย แล้วก็ละได้เด็ดขาดที่ไหนเมื่อไรอย่างไร ต้องรอบรู้อย่างเพียงพอ เพราะฉะนั้นสัมมาทิฏฐินี้ท่านจึงบอกว่าปัญญาเหมือนดัง ศาสตราเพราะคว้าน ตัณหาคว้านบาปคว้านอกุศล เป็นดังศาสตราของหมอที่ตัดเอาบาปอกุศลเนี่ยชำแหละบาปชำแหละอกุศลนั้นออกไป นั้นการรอบรู้ปัจจัยสิ่งเหล่านี้สำคัญมากรอบรู้ปัจจัยแห่งอกุศล แต่ก็ยังเลื่อมใสอีกบัพพะหนึ่งคือ อายตนะบัพพะเนี่ยนะอายตนะบัพพะนั้นก็ถือเป็นบัพพะที่เห็นชัดในลักษณะของผู้ปฏิบัติธรรม ที่จะละสิ่งที่ควรละเพื่อความพ้นทุกข์ ย่อมรู้ชัดจักษุ ย่อมรู้ชัดรูปย่อมรู้ชัดสังโยชน์10ประการที่อาศัยจักษุและรูป ว่าลืมตาปั๊บสังโยชน์10มันเกิดได้ยังไง สังโยชน์ที่ยังไม่เกิดจะเกิดด้วยประการใดรู้ชัดประการนั้นด้วยสังโยชน์ที่เกิดขึ้นแล้วจะละด้วยประการใดรู้ชัดประการนั้นด้วยสังโยชน์ที่ละได้แล้วจะไม่เกิดขึ้นต่อไปอีกด้วยประการใดก็ รู้ชัดประการนั้นด้วยเพราะฉะนั้นคนที่รอบรู้ลักษณะนี้เรียกว่ารอบรู้ปัจจัยของนามธรรมทั้งหลายที่เป็นอกุศลนามธรรมทั้งหลายที่เป็นนิวรณ์นามธรรมทั้งหลายที่เป็น สังโยชน์นามธรรมทั้งหลายที่เป็นอนุสัย ปัจจัยแห่งอนุสัยคืออะไร สุขเวทนาถือว่าเป็นปัจจัยอย่างดีของ กามราคานุสัยภวราคานุสัยและ มานานุสัย ทุกขเวทนานี้เป็นปัจจัยแก่อนุสัยอะไร ปฏิฆานุสัย อวิชชานุสัยวิจิกิจฉานุสัยทิฏฐานุสัย อุเบกขาเวทนาก็ เป็นอาหารของอะไรอนุสัยบ้าง ทั้งภวราคานุสัย มานานุสัย ทิฏฐานุสัยวิจิกิจฉานุสัย ได้ตั้งหลายตัวนะอุเบกขาเวทนาเนี่ยเป็นที่ตั้งแห่งอนุสัยอีกหลายชนิดมากแต่ทั่วๆไปเปรียบง่ายๆว่าสุขเวทนาเมื่อเกิดก็ ราคานุสัยก็นอนเนื่องทุกขเวทนาก็อะไร ปฏิฆานุสัยก็นอนเนื่องถ้าโมหะเกิดขึ้น อวิชชานุสัยก็นอนเนื่องเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยจะต้องรอบรู้ปัจจัยของพวกอนุสัยรอบรู้ปัจจัยของนิวรณ์รอบรู้ปัจจัยของสังโยชน์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าชี้แจงไว้ตามสถานที่ต่างๆตาม นัยยะต่างๆแล้วก็ต้องทำความเข้าใจให้เพียงพอ เขาบอกว่าถ้าโกรธแล้วจะได้สักมรรคสองมรรคนี่คงได้กันหลายมรรคแล้วนะ ถ้าโลภกันแล้วได้สักมรรคสองมรรคก็ได้หลายมรรคไปแล้วแต่นี้ไม่ใช่ จะต้องมาเจริญกุศลธรรมทั้งหลายทีนี้เจริญกุศลต้องรู้ปัจจัยของกุศลถ้าจะละอกุศลต้องรู้ปัจจัยของอกุศลแล้วละที่ปัจจัยตัดที่ปัจจัย เหมือนคนที่จะดับไฟเนี่ยนะเขาดับที่ไหนเขาดับที่ต้นเหตุหรือเขาดับที่ตัวไฟเลย ผู้ฉลาดจริงๆเขาจะเริ่มดับที่ตัวเหตุเริ่มตัดเหตุตัดเหตุตัดเหตุไฟทั้งหลายก็จะดับเนี่ยนะไฟทั้งหลายก็จะดับแต่ถ้าโอ้ยให้มันโกรธก่อนแล้วค่อยดับความโกรธดับต่อหน้าต่อตาดับง่ายไหม ที่มันดับได้เพราะฟืนหมดหรอกช่วงนั้นนะ ฟืนมันหมดพอดีเลยนะก็เลยเหนือนโอ้ยนึกว่าเจ๋งดับได้ที่ไหนได้ไม่ใช่หรอกฟืนมันดับพอดีนะหมดฟืนก็เลยมันดับได้เพราะฉะนั้นผู้ที่เขารอบรู้เรื่อง อกุศลเนี่ยเขาสามารถสมาทาน น้อมไปพิจารณาเพื่อตัดเหตุตัดปัจจัยแห่งอกุศลโดยประการต่างๆนั้นปัจจัยอกุศลหลักๆนะคืออยู่ในประเทศที่ไม่สมควรไปคบอสัตบุรุษไปฟังอสัตธรรมแล้วภายในก็อโยนิโสมนสิการเกิดขึ้นอกุศลนั้นๆก็จะเกิดขึ้นตรวจดูเหอะนี่คือปัจจัยกว้างๆปัจจัยใหญ่ๆของบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย ทีนี้ปัจจัย ของวิบากล่ะ กรรมเป็นปัจจัยแก่นามธรรมที่เป็นวิบาก กรรมนะเป็นปัจจัยแก่นามธรรมที่เป็นวิบาก กรรมอย่างเดียวเนี่ยนะให้ผลได้ไหม ไม่ได้จักขูวิญญาณนี้เป็นจิตชาติอะไร ชาติวิบาก วิบากคือจักขูวิญญาณเนี่ยนะเกิดขึ้นได้เพราะกรรมก็จริงแต่จะต้องมีองค์ประกอบอย่างอื่น คืออะไรวัตถุทวารอารมณ์อาวัชนะ และได้ปกตูปนิสยะ ได้ปัจจัยตั้งหลายอย่างกรรมจึงให้ผล ได้ปัจจัยหลายอย่างกรรมจึงให้ผลได้ ปัจจัยของโสตวิญญาณก็เหมือนกันนะจะต้องมีหูมีเสียงมีอาวัชนะมีอากาศเนี่ยนะมีช่องเนี่ย กรรมในอดีตจึงให้ผลเป็นโสตวิญญาณได้ มีจมูกมี กลิ่น มีอาวัชนะมีลมพัดกรรมในอดีตจึงให้ผลเป็น ฆานวิญญาณได้ นะมีลิ้นมีรสมีอาวัชนะมีน้ำลายมีอาโปธาตุเนี่ยนะ กรรมในอดีตจึงให้ผลเป็น ชิวหาวิญญาณได้ กายล่ะ มีกายมีโพธพะมีอาวัชนะมีปฐวี มีปฐวีธาตุเป็นหลักเนี่ยนะแล้วก็กรรมในอดีตจึงให้ผลเป็น กายวิญญาณได้เพราะ ทวิปัญจะเนี่ยเป็นชาติวิบากก็จริงแต่อาศัยปัจจัยอีกตั้งหลายตัว คนเขาทั้งหลายก็รอว่าเมื่อไหร่นะกรรมจะให้ผลจะได้เห็นสีดีๆสักที ใช่ไหมจริงๆแล้วสีเกิดจากสมุฏฐานสี่คือถ้าไล่ไปดีๆนะตาเนี่ยมีสี่สมุฏฐานใช่ไหมตัวจักสสัมภาระจักสุสีที่เห็นทั้งหลายมีกี่สมุฏฐาน สี่สมุฏฐานแล้วแสงสว่างและปัจจัยของเขาก็ต้องอุตุเช่นไฟฟ้าเป็นต้นก็เรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งเลย แล้วอาวัชนะล่ะ ก็อีกเรื่องหนึ่งเลย แล้วกรรมในอดีตจึงมาให้ผลได้มันแสดงว่าการที่จะเชิญให้กรรมให้ผลเนี่ยโอ้ต้องเตรียมสถานที่ใหญ่โตเหมือนกันใช่ไหมก็บอกว่ากรรมเหมือนพระราชาถ้าจะให้พระองค์เสด็จนะ เราต้องเตรียมการใหญ่โต ต้องเตรียมการใหญ่มาก ทีนี้ถ้าเป็น อีกตัวหนึ่งที่ลืมไม่ได้เนี่ยนะ กาละคติอุปธิและปโยคะถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อ วิบาก กรรมทำไม่แล้วก็จริงแต่ถ้ากาละวิบัติกรรมก็ให้ผลไม่ได้ อันนี้หมายถึงกุศลกรรมนะ กุศลกรรมทำไว้แล้วล่ะ แต่มาเกิดในคติที่วิบัติ กรรมก็ให้ผลไม่ได้ เกิดมามีอุปธิวิบัติ กรรมก็ให้ผลไม่ได้เกิดมามีประโยคะวิบัติกรรมก็ให้ผลไม่ได้ กาลคติอุปธิปโยคะ ถ้าเจอวิบัติสี่ประการเข้าไปนะบุญให้ผลไม่ได้ บาปที่ทำไว้แล้วนะเจอประโยคะสมบัติก็ให้ผลไม่ได้ จะต้องได้รับประโยคะที่วิบัติคติวิบัติอุปธิวิบัติกาลวิบัติ อกุศลจึงให้ผลได้เพราะฉะนั้นวิบากทั้งหลายที่จะให้ผลเนี่ยนะต้องอาศัยกาลคติอุปธิและปโยคะ บรรดากรรมที่จะให้ วิบากเกิดในเดรัจฉานภูมินี่คืออะไร อย่าลืมพุทธพจน์นะว่าคติสองของมิจฉาทิฏฐิคือนรกกับ เดรัจฉานมันเวลาเห็นเดรัจฉานเมื่อไหร่สาวไปหาว่านี่เป็นผลของ มิจฉาทิฏฐิ ทีนี้ถ้ามีผู้ถามเราว่า แล้วคุณแน่ใจได้ยังไงว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เป็นสัมมาทิฏฐิเพราะทุกคนไม่อยากไปอบายใช่ไหม ทุกคนไม่อยากไปเกิดเป็นปลาแบบนั้นหรอก แต่ว่าสรุปว่า ถ้าไปเกิดณที่นั้นๆเนี่ยนะกรรมที่นำเกิดก็คือกลุ่ม มิจฉาทิฏฐิเป็นต้นถ้าเห็นอบายปั๊บสาวไปหาเลยต้นเหตุคือมิจฉาทิฏฐิทีนี้ทวนว่า เราเอาอะไรเป็นเครื่องวัดว่าฉันเนี่ยคือผู้มีสัมมาทิฏฐิ เอาอะไรเป็นเครื่องตรวจสอบ คุณลาวันบอกให้เอากรรมสกตา นี่เราตอนนี้นะเรานี่เป็นผู้ไม่รู้พระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ตอนนี้ขอมอบไว้ความวางใจให้แก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าบอกว่ามีโทษฉันว่ามีโทษสิ่งใดพระพุทธเจ้าบอกว่ามีคุณฉันว่ามีคุณ ก็คือถ้าเรามีความเห็นแนวเดียวกันกับพระพุทธเจ้าแล้วยังเป็นมิจฉาทิฏฐินะแสดงว่าเรานี่ กรรมหนักหนาสาหัสมาเหมือนกันนะไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะอดีตนี่คงทำอะไรวิจิตรพิสดารลึกๆอะไรมากมายเลยแหละเพราะตอนนี้เราก็ถือว่าถ้าเรายังมีความเห็นแนวเดียวกันกับพระพุทธเจ้าอยู่เราก็เป็นสัมมาทิฏฐิถ้ามีความเห็นของเราคลาดเคลื่อนจากความเห็นของพระพุทธเจ้าเราก็ชื่อว่าเป็น มิจฉาทิฏฐิ นี้เราดูได้ยังไงว่าเรารู้ได้ยังไงเราก็เอาพระสูตรทั้งหลายมาตรวจสอบดูว่าความเห็นของเราขัดกับสูตรใดบ้าง อันนั้นเนี่ยนะอันนี้คือไม้บรรทัดเครื่องวัดนะ เรามีทิฏฐิขัดกับสูตรใดบ้าง แล้วความเห็นของเราสอดคล้องกับสูตรใดบ้างหามายืนยัน เหมือนกับข้อปฏิบัติที่เรากำลังเจริญกันอยู่ ที่เราปฏิบัติผิดเราปฏิบัติถูกเนี่ยนะ เรานับถือพระธรรมว่าเป็นสรณะอยู่แล้วใช่ไหมธัมมังสรณังคัจฉามิก็คือปริยัติเอาปริยัติมาตรวจดู เข้ากับปริยัติสูตรไหน แล้วขัดกับปริยัติที่ใด เอาเข้าอย่างเดียวไม่ได้นะต้องเอาดูเอาที่ขัดด้วยนะว่าขัดหรือไม่ทำไมจึงขัด เหมือนในความคิดของเรา หรือว่าเหมือนตามพยัญชนะอันนี้ต้องตรวจสอบให้ดีๆแต่ที่แน่ๆรับผิดชอบด้วยตัวข้าพเจ้าเองทุกคนนะข้าพเจ้าทุกคนนะ ข้าพเจ้าทุกคนรับผิดชอบเองอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นอย่างนั้นเพราะตอนนี้เนี่ยนะเราจึง มอบความไว้วางใจทั้งมวลเหล่านี้ให้แก่ พระพุทธเจ้าพุทธังสรณังคัจฉามิเนี่ยนะธัมมังสรณังคัจฉามิสิ่งที่พระองค์ตรัสมาเนี่ยข้าพเจ้าตอนนี้ยังไม่ค่อยจะเห็นตามแต่พยายามจะเห็นตาม พยายามนะต้องว่าพยายามเลยนะ ทำไมอ่ะเพราะพระพุทธเจ้าว่าอสุภะเราก็ยังว่าสวยอย่างเงี้ยนะ ใช่ไหมเราต้องพยายามเห็นตามนะพระพุทธเจ้าบอกอนิจจังเราก็บอกโอ้ใช้งานได้อีกนานอย่างเงี้ยนะ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าอนัตตาโอ้ยดูแลได้คุมได้อย่างเงี้ยนะ มันก็หลายๆเรื่องก็ยังมีความเห็นที่เหมือนขัดแย้งบ้าง เวลาอกุศลเกิดเพราะอโยนิโสมนสิการเกิดแต่ว่ารวมๆพยายามจะเห็นตามสมาทานขอที่รู้ตามเห็นตาม แล้วท่านอยากให้เรารู้อะไรล่ะพระพุทธเจ้าอยากให้เรารู้อะไร รู้อะไรว่าเป็นกุศลอะไรว่าเป็น อกุศลแล้วเรารู้ได้ยังไงว่าเป็นอกุศลล่ะ เพราะมีโทษให้ผลเป็นทุกข์ ท่านผู้รู้ตำหนิ ท่านผู้รู้ตำหนิเนี่ยนะอันนี้ลักษณะของอกุศลเพราะมันมีโทษเช่นราคะเนี่ยนะ มีโทษหรือไม่มีโทษโทษในปัจจุบันก็เห็นอยู่โทษในสัมปรายภพก็มีอยู่พระพุทธเจ้าไม่เคยชมเลยตัณหานี่ดีจริงๆมีแต่ว่าตัณหานั่นใดที่นำเกิดในภพใหม่เท่านั้นแหละมีแต่ตำหนินะ